พี่พึ่งซิ่งหน่อยลูกพี่พึ่งซิ่ง
ไปพึ่งยายายเบิ่งเดี๋ยวสิเห็นน้ำบ๊ายบาย go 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 go
สิ่ง สิ่ง บ่ได้เฮ็ดน้ำดอกลูกเพิ่นเนี่ยเฮ็ดเกินแล้วพุ่น
บอกพ่อไปนะบ่บ่บ่
พุ่นยืนเทิงรถพุ่นเด้อ
บ่ได้เฮ็ดท่าทางกัน
go go go
พุ่น
เพิ่นเพิ่นบ่ฮู้จักบอกเวลาเขานอน
พุ่นผ่านพ้นผ่าน
อยู่
นอน
ผ่านบ่แม่นเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพุ่นผ่านพ้น
มันไม่ได้แบบนั้นมัน
เขาขี่เขาขี่รถอันนี้บ่ฮู้จักบอกขาดโพส
ป๊าป๊ามาขี่พึ่งมั่งโว้
บ่บ่บ่มันเดิกมันเดิก
พี่นิวไปไหน
เฮ้ยหลายแทน
ไปไหน
อะไรอะไรลูกนิว
อ๋อนิวมา
เอาเรียกนิวไปไหนเรียกนิวไปไหน
อ๋อนิวไปเห็นยังล่ะ
เรียก
ขับไปเลย
อะไร
go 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 go
เอาตามมาตามมาพี่พึ่งบอกตามมาเร็วๆเข้า
ตามมาตามมาเร็ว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 ป๊าป๊า
เอาคันไหนเอาคันไหน เอาคันเล็กก็ได้นะเอาคันเล็กก็ได้
บายบายพี่พึ่งบายบายจ้าเอด้วยพึ่งจ้าเอด้วยจ้าอีก
เร็วๆตามมาเร็ว ในบอกขาวกินแม่นบ่
เอานิ้วจ้าเอด้วย
ทำทาเจ๊เจ้านายก็ยิบเอาเถอะเด้อ
จ้า
โอ้ย้อนทิมแม่ในบอกขาวทำทาเจ๊เจ้านายก็ยิบทำท่าเจ๊น่ะนิ้วนั่นนี่นิ้วอยู่นี่นี่
หมาอยู่หันบ่
บอ
บ่อยู่ทางนอกเบิด
เดี๋ยวเอิญกัน
จ้าเอออนิวจ้าเอออนิว
ไก่กูไก่ตากดเก็บมอไซค์ก่อนนะลูก
เออไว้รับบ่เสียดอก